มึงลองจินตนาการดูนะ แค่มึงโดนหนามกุหลาบขูดหรือมีแผลถลอกตอนโกนหนวด อีกสองอาทิตย์ต่อมา มึงตาย ตายแบบทรมานชิบหาย ไข้ขึ้นสูงตัวสั่นงันงก แผลเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นจนคนข้างๆอยากจะอ้วก นั่นคือโลกก่อนที่เราจะมียาปฏิชีวนะ โลกที่แบคทีเรียตัวเล็กๆแม่งเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โหดกว่าฮิตเลอร์ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทหารไม่ได้ตายเพราะลูกปืนอย่างเดียว แต่นอนรอความตายเพราะแผลติดเชื้อ หมอทำได้แค่ตัดแขน ตัดขา แล้วก็นั่งดูพวกเขาสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตา มันคือยุคสมัยแห่งความสิ้นหวัง จนกระทั่งผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ เฟลมิง เปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ด้วยความขี้เกียจของเขาเอง เฟลมิงไม่ใช่หมอเนียบๆใส่เสื้อกาวขาวสะอาดแบบในหนัง แม่งคือมนุษย์ลุงจอมซกมก ห้องแลบรกเหมือนรังหนู จานเพาะเชื้อแบคทีเรียวางทิ้งไว้ไม่ยอมล้าง แล้ววันหนึ่งในปี หนึ่งเก้าสองแปด แกก็ทิ้งทุกอย่างไว้แบบนั้นแล้วหนีไปพักร้อนดื้อๆ พอกลับมา แทนที่จะด่าตัวเอง ว่ากูแม่งสกปรกว่ะ แกดันตาดีไปเห็นอะไรบางอย่างในจานเพาะเชื้อใบหนึ่ง ราสีเขียวขึ้นเป็นดวง น่าขยะแขยงชิบหาย แต่รอบๆราก้อนนั้น แบคทีเรียตัวร้ายแม่งตายเรียบ เป็นวงใสๆเหมือนโดนบาเรียกันไว้ วินาทีนั้นไม่ใช่ความฉลาด แต่คือความเฮงระดับพระเจ้า รานั้นคือเพนิซิเลียม ราที่ผลิตสารฆ่าแบคทีเรียออกมา เฟลมิงตั้งชื่อมันว่าเพนิซิลิน ความจริงที่เจ็บปวด มึงคิดว่าเจอแล้วจบเหรอ โลกสรรเสริญเลยไหม เปล่าเลย ชีวิตจริงแม่งโหดร้ายกว่านั้น เฟลมิงพยายามสกัดสารนี้ออกมาแต่มันยากชิบหาย ได้มาแค่น้ำเหลวๆที่เก็บไว้แป๊บเดียวก็เสื่อมสภาพ แกตีพิมพ์ผลงานไป เงียบกริบ ไม่มีใครสนใจ วงการแพทย์มองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เฟลมิงท้อแท้ แกพยายามอยู่เป็นสิบปี จนสุดท้ายแกยอมแพ้ ทิ้งความหวังที่ยิ่งใหญ่นี้ไป ยาที่จะช่วยโลกได้ถูกดองเค็มจนเกือบจะสาบสูญไปตลอดกาล ถ้าไม่ได้ทีมม้ามืดอีกทีมหนึ่งเข้ามารับช่วงต่อ สิบปีผ่านไป สงครามโลกครั้งที่สองระเบิดขึ้น ความต้องการยากลับมาอีกครั้ง ฮาร์เวิร์ด ฟอลลี่ และเอิร์นสต์ เชน ไปขุดงานวิจัยเก่าของเฟลมิงขึ้นมาทำต่อ พวกเขาต้องปลูกราในถาดฉี่ในขวดนม เพราะงบไม่มีอุปกรณ์ขาดแคลน จนได้ยามานิดเดียว นิดเดียวจริงๆ